ในเรื่องของความก้าวหน้าในคดีนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับนะว่าเฉพาะตัวแอมเนี่ยนะครับนะวันนี้เนี่ย ผมเรียนยืนยันว่า ไม่หนักใจนะครับนะเพราะแม้เขาจะ โกหกอย่างก็ตามนะครับหรือพูดไม่ตรงไม่รับสารภาพในเรื่องการเป็นผู้ลงมือฆ่าในเรื่องเป็นคนวางไซยาไนด์นะครับแต่พยานหลักฐานเราเชื่อมโยงไปถึงหมดแล้วนะครับนะก็ ในส่วนผู้เกี่ยวข้องนะครับก็ ในสัปดาห์นี้นะครับนะก็น่าจะต้นสัปดาห์นะครับนะ ก็จะแจ้งข้อกล่าวหานะผู้ที่อยู่ใกล้ชิดนะ อีกบางคนนะครับนะตามพยานหลักฐานที่เรารวบรวมได้นะครับนะก็เรารวบรวมพยานหลักฐานได้เมื่อวานก็ประชุมมาแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นในต้นอาทิตย์นี้นะครับนะก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหานะครับ คนใกล้ชิดแอมนะในบางคนนะครับนะส่วนชื่อขอไม่เอ่ยก่อนนะครับนะเพราะว่าไปเอ่ยชื่อเขาก่อนเนี่ยนะเดี๋ยวจะเป็นประเด็นในเรื่องของการสอบสวนนะครับ นะเพราะฉะนั้น อีกส่วนหนึ่งนะครับ